สวัสดีจ้า มื้อนี้โกกีพาแม่ไปหาหมอ ไป พบ หมอ หมอนัดตามปกติจ้า ช่วงนี้ก็นัดถี่ๆเขาแล้ว จ่อเข้ามาแล้ว ใกล้จะคลอดแล้ว แล้วก็ แม่ไปหาหมอแล้ว แล้วก็สิพาโกกีไปฉีดวัคซีนซั้นเดะจ้า มื้อนี้จะบ่รู้ว่าสิได้เจอจักเข็ม เจอจักเข็มเพิ่นก็บ่ซับเมนดอกโกกิ どうぞ。กลับไปเอาขยะจ้ะอยู่บ้าน บ่รู้ว่าเขาเจ้าทิ้งขยะแบบใดแหน่ มันยิ้มมันเบิ่งการ์ตูนโกกิ แม่ตื่นตั้งแต่ตี 5จ้ะ นอนประมาณ 30 นาที นอนบ่หลับแหมจ้ะ พลิกซ้ายพลิกขวา พลิกหน้าพลิกหลังเข้าห้องน้ำอยู่เบิดคืน แม่โกกิก็ได้ เป็นตาขับยากแท้เนาะ คันใหญ่ก็ได้ ยิ้ม เบิ่งการ์ตูนไปอารมณ์ดี รอหมอตรวจจ้ะตอนนี้ โกกิเพิ่นอึดอัดเพิ่นเลยเอาอันนี้ออก นอนมานำทางว่างั้น บ่อยากใส่แมส ตอนนี้แม่โกกิก็ตรวจแล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวจะพาโกกิไปฉีดวัคซีนต่อ แม่โกกิตรวจกะแข็งแรง เด็กแข็งแรงทุกอย่างเนาะจ้ะ ก็บ่มีหยังน่ากังวล เบิ่งรถพ่อโกกิ ยาวหลายจนสวด ข้างบนก็จนสินจุ
ไปฉีดวัคซีนครับวันนี้
แม่โกกิมารอซื้ออาหารไทยจ้ะ ร้านเพิ่งเปิด ไปไหนครับ ไม่ไปครับ จ๊ะเอ๋ ทำอะไร ได้บักหลายเลยจ้ะ ความเป็นจริงแม่โกกิก็สั่งของไว้แล้ว วันจันทร์จั่งสิมาส่ง แต่ว่าได้มาแล้วก็เลยซื้อเอาเลยจ้ะ มื้อนี้ก็บ่ได้ฉีดวัคซีนเนาะจ้ะโกกิ เพราะว่าโทรไปจองคิวเมื่อกี้นี่ หมอบอกว่ามีเด็กน้อยปวดหัวเหมือนแบบอาการเหมือนจะเป็นโควิดจ้ะ ก็เลยบ่อยากเข้าไป ก็เลยเลื่อน เลื่อนมื้อเป็นวันศุกร์ที่ 19 เพราะแม่โกกิมาหาหมออีก คุณหมอบอกว่าเด็กน้อยหลายอยู่ในคลินิกแล้วก็มีผู้ป่วยที่ปวดหัวอาการคล้ายๆเหมือนจะเป็นโควิด เพิ่นก็เลยบ่อยากให้เข้ามาแม่จ้ะ แม่โกกีก็เลยพอได้ยินจั่งซั้นก็โอ้บ่ไปบ่ไป ย้านคือกัน <laughs> ก็ตอนนี้ก็สิกลับบ้านแล้วจ้า ซื้อของแล้วแล้วก็สิกลับบ้าน พ่อโกกีก็สิฟ้าวไปเฮ็ดงานต่อ รถก็ติดติด รถติดจ้า โกกีคือสิเบื่อพู้นน่ะ ท่าเพิ่นนั่ง นั่งดีๆก็ได้หรอกหมูเอ้ย หมูเอ้ย นั่งยิ้มนั่งหัวอยู่ผู้เดียวบ่เพิ่นเห็นว่าไง เป็นอะไรหมู ว่าน่ะตัวสาวมีแต่ ตัวสาว 大丈夫โกกิคุง บ่กล้าเบิ่งข้างนอกบ่ลูก เพิ่นมองเห็นข้างนอกเพิ่นก็เลยบ่ค่อยเบื่อปานใดจ้ะ นั่งหลับแล้วจ้ะ ท่าเพิ่นนั่ง กว่าจะฮอดบ้าน นั่งสบายคักท่านั่งก็ได้ ของแม่โกกิซื้อมาจากร้านอาหารไทยจ้ะ พวกเส้นก๋วยเตี๋ยว <laughs> อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวสำเร็จเลยจ้ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบสำเร็จ แม่โกกิท้องรอบนี้อยากกินแต่ก๋วยเตี๋ยวซั่นเด้ เดี๋ยวจะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินจ้า ลูกชิ้นเอ็นหมูว่าซั่น อันนี้ก็เป็นอาหารพ่อโกกีเพิ่นซื้อไว้อยู่ซุปเปอร์ญี่ปุ่นนี่แหละจ้ะ เอาบ่มีหยังหลาย อันนี้เป็นยอดบักแตงหรือยอดอิหยังก็น้อนี่ แม่โกกีสิเอามาลวกกินกับอันซุปบักเขือแม่จ้ะ กับข้าวเหนียว ผักบุ้ง ผักบุ้งก็สั่งไว้อยู่เด้อจ้ะ วันจันทร์จั่งสิมาส่ง อันนี้เป็นข้าวเหนียวเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวนี่แม่โกกีกินได้4 เดือนเลยจ้ะ กินผู้เดียว ถุงบักใหญ่เลย กินได้บักโดนเลย ก๋วยเตี๋ยวเป็นแบบแม่โกกีสั่งมากินรอบที่แล้วแม่จ้ะ ก็จะเป็นน้ำซุป เป็นเส้น แล้วก็มีลูกชิ้น แล้วก็มีหมูด้วย เราก็มาเพิ่มผักเอาเองจ้ะ โกกีก็ผัดผักบุ้งจ้ะ นั่งดีๆสิลูก มันจะตก เอ้า นั่งดีๆ มาฮอดบ้านแล้วก็บ่อยู่บ่เซา มากินข้าว หมุนเข้าผ้าห่มอีก หมุนเข้าได้ใต้ที่นอนอีก เบิ่งโกกีจ้า แต่ละมื้อ หมุนเข้าไปแต่อยู่ในใต้นั่น ไหนขวดนมกินอิ่มแล้วนะ โกกีคุงครับ ใส่เสื้อตัวนี้ วันนี้รอดตัวไปไม่ได้ฉีดยา อีก 2 อาทิตย์เจอกันอีก เข็มฉีดยา <laughs> บักหล้าตื่นเต้นเลยบ่ลูก บ่ได้ฉีดยามื้อนี้ เข้าไปอีก บัดนี้หมุนเข้าไป โกกิอยู่ไหน โกกิอยู่ไหน หาไม่เจอ โกกิอยู่ไหน อยู่ไหน หาไม่เจอ อยู่ไสวะ อยู่ไหน อยู่ไหน ไปนั่งอ่านหนังสืออยู่ผู้เดียว เอามานั่งตรงนี้เร็ว มานั่งใกล้ๆแม่เนี่ย ยังไม่ง่วงหรอกครับ นอนมาในรถ นี่แหละ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เบิ่งการ์ตูน ย่างไปย่างมาอยู่นี่ หลายรอบแล้วเด้หมู ปิดประตูเลยมันร้อน แม่โกกิตัดผมข้างหลังให้เพิ่น <laughs> มันร้อนเลยตัดออกจ้ะ ขนาดน้ำหนักลดยังเฮ็ดอุปุอยู่ <laughs> น้ำหนักลดบักหลายหนึ่งยังเฮ็ดอุปุอยู่